ในขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งตอนนี้ก็ลงพื้นที่ไปช่วยลูกพรรคเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษเขต 5 พูดถึงกรณีที่ปปช.เนี่ยนะครับมีมติตั้งคณะกรรมการไต่สวนจริยธรรมนางสาวแพทองธารชินวัตรนะ ก็บอกว่าตนก็ไม่ทราบนะแต่ก็ มาทำงานไม่ได้เครียดแค้นหรือคิดแต่จะมุ่งทำลายใครเรื่องนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนนะครับและหากนายกถูก4องค์กรตรวจสอบในประเด็นคลิปเสียงที่พูดกับสมเด็จฮุนเซนสุดท้ายผลจะออกมาอย่างไรนั้นเนี่ยนายอนุทินก็บอกว่าไม่ก้าวล่วงของแต่ละองค์กรและไม่สามารถก้าวล่วงอำนาจศาลเพราะจะเป็นการไปชี้นำซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมาย ส่วนที่นายทักษิณชินวัตรมีการกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ทำหน้าที่ฝ่ายแค้น นายอนุทินก็บอกว่า จากการฟังสิ่งที่นายทักษิณและมวลหมู่สมาชิกพูดมาทั้งหมด พี่น้องประชาชนคงตัดสินได้เลยว่าใครคือฝ่ายแค้น เราเป็นฝ่ายค้านไม่แค้นไม่โกรธไม่เกลียดใครแม้แต่เมื่อวานนี้คุณอนุทินขึ้นเวทีปราศัยที่ศรีสะเกษเนี่ย ก็ร้อนแรงไม่เบาเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในประเด็นเรื่องขี้ข้านะ คุณอนุทินบอกว่าเป็นขี้ข้าประชาชนดี ทำงานให้ประชาชนดีแต่เป็นขี้ข้าพวกโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองขี้ข้าพวกคนขายชาติไม่ดีโอ้โห นี่ นะ ลบภาพความแบบนุ่มนวลของเสี่ยหนูอนุทินไปเลยเมื่อวานนี้นะโอ้โหแล้วก็ สมาชิกภูมิใจไทยหลายคนนะอย่างคุณไตรสุรีนี่โอ้โห ขึ้นปราศัยนี่ต้องบอกว่า แซบไม่ต้องหาพริกป่นเลย นะเนี่ยเพราะว่า ภูมิใจไทยพอมาเป็นฝ่ายค้านปุ๊บโดนไล่บี้หนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น บรรดาข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยที่คุณอนุทินเนี่ยแกแต่งตั้งโยกย้ายเอาไว้ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะเขาก็ทำงานกันไปบางคนอีก2 เดือนจะเกษียณคุณภูมิธรรมขึ้นมาไม่ทันไรเลยไม่ทันครบอาทิตย์2 อาทิตย์เลยฟาดเปี้ยงเลยนะย้ายจากกรมการปกครองไปเป็นผู้ตรวจย้ายจากกรมปกครองท้องถิ่นไปเป็นผู้ตรวจ อะไรแบบนี้นะครับก็ คุณอนุทินก็เลยบอกว่า เรื่องที่จะมาล้างบางสีน้ำเงินเนี่ยนอกจากเรื่องคนแล้วเนี่ยนะครับเรื่องคดีความเรื่องเขากระโดงอะไรต่างๆเนี่ยดูจะเป็นวาระเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยยุคนี้รวมถึงคดีหัวสวนะที่ก็เชื่อมโยงถึง มีการเชื่อมโยงถึงพรรคภูมิใจไทยอะไรต่างๆเนี่ยก็มีข่าวสารออกมาเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณอนุทินบอกว่า เรามั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิดพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่มีทางทำอะไรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆนะส่วนเรื่องการที่วิเคราะห์กันว่าคดีหัวสวเนี่ยจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการล้างบางพรรคภูมิใจไทยนั้น นายอนุทินบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองของประชาชนใครจะมาล้างบางก็อาจจะโดนล้างไปก่อน วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรผิดและไม่เคยคิดจะทำอะไรผิดนะ คนรุ่นใหม่ของพรรคก็มีดีไม่มีทางทำอะไรผิดนะครับอันนี้ก็ ธรรมดานะเวลา ออกจากรัฐบาลไปเนี่ยนะคนมีอำนาจเนี่ยเขาก็ ต้องไล่บี้นะไล่บี้อะไรไปคือ ถ้ามีแผลนะหรือว่ากาดตกนะภาษามวยเรียกว่ากาดตกนะพวกก็ไล่บี้กันแหลกลานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะภูมิใจไทยเองงานช่วงนี้ก็หนักหน่อยอำนาจรัฐไม่ได้มีอยู่ในมือนะครับอำนาจรัฐไม่ได้มีอยู่ในมือก็ต้องเอาความสุจริตเป็นที่ตั้งนะก็ต้องว่ากันไปตามระบบตามกระบวนการนะครับ